เพราะคำคมไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happiness Success พื้นที่ที่เราสำรวจภูมิปัญญาเพื่อความสุขและความสำเร็จของชีวิตค่ะ คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของคุณ Leon Kass นั่นคือ หากคุณมีความพอใจในตนเองได้ง่าย คุณอาจมีแหล่งความสุขที่ถูกมากๆ ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณ Leon Kass กันนะคะ Leon Kass เป็นศาสตราจารย์ด้านชีวจริยธรรมและมนุษยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยชิคาโกค่ะ เขาเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2482 และมีชื่อเสียงจากผลงานที่ทรงอิทธิพลในสาขาชีวจริยธรรมนะคะ เขาได้เขียนหนังสือและก็เขียนบทความมากมายเลยค่ะ โดยสำรวจคำถามด้านจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การแพทย์และธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ และสำหรับคำคมนี้นะคะ หากคุณมีความพอใจในตนเองได้ง่าย คุณอาจมีแหล่งความสุขที่ถูกมากๆ นั่นก็คือการค้นหาความพึงพอใจในตนเอง เป็นวิธีการที่เรียบง่ายแล้วก็คุ้มต้นทุนในการบรรลุความสุขอย่างที่สุดค่ะ การพอใจในตนเองอย่างง่ายดายเนี่ยนะคะ มันหมายถึงว่าการที่เรามีความสุขมีความพึงพอใจกับตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอก ซึ่งก็หมายถึงว่าไม่ต้องไปครอบครองวัตถุหรือว่าไม่ต้องไปแสวงหาการชื่นชมการยอมรับจากสังคมหรือว่าจากผู้อื่นนะคะ และคำว่าถูกเนี่ยไม่ได้หมายถึงต้นทุนทางการเงินเสมอไปค่ะ แต่เป็นแหล่งความสุขที่หาได้ง่าย ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากมายนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนเนี่ยสามารถปลูกฝังได้โดยผ่านความพึงพอใจจากข้างในของเราค่ะ ซึ่งเราทุกคนสามารถเข้าถึงได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกค่ะ เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดยให้มองหาความเรียบง่ายที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรานะคะ การดื่มด่ำกับความเรียบง่าย การดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งปัจจุบัน จะทำให้เรามีความสุขและมีความพึงพอใจอย่างยั่งยืนค่ะ และในด้านชีวิตการทำงานนะคะ เราสามารถนำมาปรับใช้ได้โดยให้เราชื่นชมให้เราขอบคุณในสิ่งที่เราได้ลงมือทำค่ะ การมีความสุขและการพึงพอใจในผลงานของเราเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขได้โดยทันทีนะคะ แน่นอนค่ะว่าเวลาที่เราทำงานเราก็อยากจะให้ประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุดนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราตั้งเป้าหมายไปที่การประสบความสำเร็จที่อยู่ปลายทาง มันก็ไม่ใช่จุดโฟกัสที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเรารอคอยให้ถึงความสำเร็จซะก่อนแล้วถึงจะรู้สึกเติมเต็มถึงจะรู้สึกมีความสุขมันก็ไม่ work นะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป้าหมายค่ะ ในทุกครั้งในทุกขณะของการทำงาน เราตั้งเป้าหมายเพื่อความสุขนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องสำเร็จแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น การตั้งเป้าหมายเพื่อความสุขเนี่ย มันทำให้เราสำเร็จได้โดยทันที และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราทำงานสำเร็จโดยที่ไม่ได้มีความสุข ความสำเร็จนั้นมันก็อาจจะว่างเปล่าค่ะ ขอให้คำพูดของคุณ Leon Kass เป็นแรงบันดาลใจให้คุณปลูกฝังความสุขและความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตนะคะ และเราขอฝากไว้ว่า การพอใจในตนเองอย่างง่ายๆ มันช่างคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ